สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเคลมรับเหรียญนะครับผม ชื่อเว็บไซต์ Global Have นะครับผม เป็นการเคลมรับเหรียญ Zcash นะครับหรือ ZEC นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างนี้หรือถ้ามันอยู่หน้าต่างอื่นนะครับ ท่านผู้ชมไปที่ Global Have นะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะมาหน้าต่างเคลมนะครับ วิธีการเคลมง่ายๆครับก็กดตรงนี้ครับฉันไม่ใช่ robot ก็กด captcha นะครับถ้ามันว่าเรือเรือก็เรือนะครับก็ใส่เรือไปนะครับ จากนั้นก็กดเคลมนะครับ นี่ครับอันนี้มันแจ้งมาว่าคุณจะเคลมได้อีกวันที่ยี่สิบสองนะครับ เวลาแปดโมงหกนาทีนะครับ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเคลมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ปิดไปนะครับ มาดูสามขีดข้างบนนะครับขวามือนะครับกดไปนะครับ referral นี้คือเกี่ยวกับการ การ สมัครแนะนำนะครับการแนะนำ หลักๆเลยก็มาดู Claim History นะครับ ประวัติการเคลมของเรานะครับ นี่ผมเคลมมาสี่รอบแล้วนะครับ ครั้งแรกเลยที่สมัครนู่นนะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนสองครับ นานมากครับ จากนั้นก็ห่างหายครับไม่ได้เคลมครับเนื่องจากว่า มันหายเว็บคล้ายๆว่าแบบ เว็บมัน มันหายไปยังไงไม่รู้นะครับเพราะเปิดในไซโปแท็บนะครับ ก็เลยลืม ว่าเออต้องเคลมทุกวันนะครับ ก็เพิ่งจะมาเคลมต่อนี่ครับสามวันติดๆนะครับเนี่ยสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ที่มันขึ้นบอกว่าอะไรนะเนี่ย yes I agree เนี่ยมันบอกว่าคุกกี้คุกกี้เกี่ยวกับคุกกี้นี่แหละ อืม สามขีดข้างบนนะครับก็ โบนัส อันนี้ bonus history bonus history ตรงนี้นะครับยังไม่มีนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตข้างบนนะครับสามห้าดาวนะครับตอนนี้ผมมีสามดาวแล้วครับ ถ้าครบห้าดาวนะครับก็คือมันจะมีรางวัลตรงนี้ครับโบนัสตรงนี้ให้นะครับ รออีกสองวันก็จะมีตรงนี้นะครับของผม อันนี้ต้องเคลมติดต่อกันห้าวันนะครับถึงจะได้นะครับ สามขีดอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า extra reward นะครับผมก็คือ กดเข้ามานะครับเราก็ ใส่กระเป๋าของเรานะครับ มาเอากระเป๋าไอ้ Binance นะครับ นี่ครับ Zcash นะครับ ZEC นะครับก็กดไปเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะ ยังไม่เคยสมัคร Binance นะ ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม Binance ก็จะมีอ่า สกุลเงินเยอะแยะเลยครับ คืออันดับหนึ่งของโลกไปแล้วนะครับสำหรับเว็บเทรด กดตรงนี้นะครับมา Deposit นะครับ Deposit ก็คือฝากเข้านะครับ Extra Reward นะครับ ก็ กดตรงนี้นะครับ ใส่กระเป๋าเราลงไปนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องครับ วี ไอ วี เจ็ด Save นะครับ หลังจากที่ใส่กระเป๋าเสร็จ อันนี้มันจะถอนออกได้ทุกวันเลยนะครับท่านผู้ชม Pending Payout รอจ่ายอยู่ ห้าสิบห้า กด Withdraw ไปแล้วนะครับเมื่อกี้ อันนี้น่าจะถอนได้แล้วนะครับ มันคงไม่เข้าทีเดียว ไวขนาดนั้นนะ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ Binance ก็ส่งอีเมลมานะครับ กดเข้าไปนะครับ อันนี้ เขาบอกว่า มีการฝากเข้ามานะครับ ไปดูที่เว็บไซต์นะครับ หรือ แอปก็ได้นะครับ นี่ครับ มูลค่า ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าเจ็ดสาม ดอลลาร์ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับ สองสามวันก็กดเคลม เอ้ย ก็กดโอนเงินเข้ามานะครับ ไม่เสียค่าโอนด้วยนะครับท่านผู้ชม บัฟนะครับ ที่เป็นรูปเสือนะครับ เคลมมันจะได้เยอะนะครับ ถ้าเราไปเปิดแอป Chrome หรือแอป อ่า CyberTap นะครับ มันจะไม่มีตัวคูณให้ แต่ข้อดีของ CyberTap มันจะเป็นภาษาไทยนะ มันแปลให้นะครับ กดที่ Global App นะครับ กดไปนะครับ ไฟจราจร สองตัว สามตัว สาม เวลาเรากดอ้างสิทธิ์นะครับ นี่ครับ อย่าลืมรับโบนัสคูณสิบของคุณนะครับ เราต้องไปเปิดที่ตรงนี้นะครับ เบราว์เซอร์ หรือโหลดมานะครับ เราจะมี รางวัลคูณสิบ เออ มีอีกอันนึงนะครับ เอ่อ ถ้าใช้ อ่า เบราว์เซอร์นี้นะครับ ที่ขึ้นเป็นหน้าเสือนี่ครับ มันมีอันนี้ให้ด้วยนะ บี เอ ที ครับ เหรียญครับ เหมือนกับ ไม่รู้มันให้มายังไง ผมก็ยังงงอยู่อะ แต่รู้ว่าเออ ตอนนี้ผมมี ศูนย์จุดสองห้า เหมือนกับว่าเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะแบบ ให้มาหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมขอไปศึกษาดูก่อนนะ ว่ามันเป็นมายังไงนะครับ วิธีสมัครครับง่ายมากครับ วิธีสมัครครับก็ลงทะเบียนครับ พอเข้ามานะครับท่านผู้ชมสามขีดครับก็ลงทะเบียนตรงนี้นะ ก็ใส่ชื่อแล้วก็อีเมล ตั้งรหัสผ่านแล้วก็ พิมพ์รหัสผ่านซ้ำนะครับ แล้วกดยอมรับแล้วก็ลงทะเบียนนะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับ ก็ล็อกอินเข้านะครับ ล็อกอินตรงไหนก็ที่เดิมตรงนี้ครับสามขีดนะครับ